มาที่เรื่องราวที่ทิ้งท้ายเอาไว้เป็น
ใช่ค่ะ
เรื่องล้อเล่น
เรื่องล้อเล่นก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแรมโบ้อีสานนั่นแหละที่ก่อนหน้านี้มีการบุกตรวจค้นเนาะ
ค่ะ ใช
สลากลอ่ตเตอรี่ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นมังกรฟ้ากองสลากพลัสอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดก็มีคลิปเสียงออกมาเป็นเสียงที่มีความคล้ายคลึงกับคุณแรมโบ้นะคะ
อืม
คุยกับนักการเมืองหญิงคนหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ซึ่งเป็นปมประเด็นเกี่ยวกับ การใช้โควต้าลอตเตอรี่ในการหาเสีย่งต่างๆ
ใช
หรือเปล่านะคะ
อืม
ซึ่งทางคุณแรมโบ้อีสานนะคะก็บอกว่าแจ้งค่ะว่าคลิปเสียงที่เกิดขึ้นหรือว่าได้ยินกันเนี่ยเป็นแค่เรื่องล้อเล่นกันเท่านั้นค่ะ จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์คลิปเสียง การสนทนาของบุคคลสองคน ซึ่งเป็นชายกับหญิงโดยระบุข้อความว่า ล่าสุดผมได้คลิปนี้มา เสียงในคลิปคล้ายกับแรมโบ้อีสาน และอีกคนแหล่งข่าวบอกว่าคือนักการเมืองพรรคเดียวกัน เนื้อหาคือการใช้โควต้าลอตเตอรี่ของสลากกินแบ่งในทางที่แปลกๆ ยังไงผมรบกวนท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐบาลช่วยตรวจสอบทีนะครับ เพื่อประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ผมยอมเสี่ยงเพื่อเผยแพร่คลิปนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเนื้อหาในคลิป มีการพูดถึงการใช้โควต้าลอตเตอรี่ในการหาเสียงด้วยค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ นางสาวจุรีพรค่ะ อัดคลิปออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้น พร้อมระบุข้อความว่าตนกับแรมโบ้ค่ะ เป็นพี่น้องกันมานานเกือบ 20 ปี ไม่เคยมีความลับต่อกัน ยังคุยหยอกล้อกันเล่นเป็นเรื่องปกติ ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ระวังว่าใครจะมาอัดคลิป เพราะว่าเราไม่มีความลับ เพราะถ้าเป็นความลับคงไม่เปิด speakerphone ทางด้านแรมโบ้อีสานนะคะ ก็ได้ชี้แจงว่า เรื่องนี้ตนได้ชี้แจงกับนายกรัฐมนตรีแล้ว โดยนายกรัฐมนตรีก็เตือนนะคะว่าให้ระวังการใช้โทรศัพท์ พูดคุยประเด็นสำคัญ และอย่าหยอกล้อกันแบบนี้อีกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งสองคนก็ยืนยันว่า ไม่กังวลที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะ ประธานคณะกรรมาธิการปปช สภาผู้แทนราษฎร จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้ค่ะ เพราะเป็นเพียงแค่การหยอกล้อกันเท่านั้น และไม่มีการหยิบยืมเงิน หรือพฤติกรรมที่เข้าข่ายการเรียกรับผลประโยชน์แต่อย่างใดค่ะ